วันนี้ขอนำเสนอการทำสไลด์เลื่อนไปขยายใหญ่แบบนี้ทำง่ายๆใน Canva ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เรากดไปที่หน้า Canva หลังจากนั้นกดเลือกเทมเพลตได้เลย เมื่อเราเลือกเทมเพลตได้แล้วนะคะ หมวดที่เรานำมาวันนี้คือหมวดอาชีพในฝัน หลังจากนั้นเราก็กดเลือกตัวละครได้เลย โดยค้นหาคำว่า I Blendify นะคะ ซึ่งตัวละครในหมวดนี้มีแต่ตัวละครตัวการ์ตูนน่ารักมากมายทั้งนั้นเลยนะคะ สามารถเลือกใช้ได้เลย เมื่อเราได้ตัวละครมาแล้วนะคะทำการเพิ่มชื่อตัวละครของแต่ละชื่อลงไป หลังจากนั้นเราทำการปรับขนาดของตัวละครแต่ละตัวให้มีขนาดเล็กใหญ่ตามต้องการได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ซ่อนชื่อตัวละครของแต่ละตัวไว้ด้านหลังของตัวละครนั้นๆ ได้เลย จากนั้นเราก็ทำการขยายชื่อตัวละครที่เราต้องการ และตัวละครที่เราต้องการให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถทำคัดลอกและทำหน้าซ้ำขยายตัวละครตัวถัดไปให้มีขนาดใหญ่ขึ้น และย่อขนาดตัวละครที่เราทำเสร็จแล้วให้มีขนาดเล็กลงพร้อมกับซ่อนชื่อไว้ด้านหลังได้เลยค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทุกตัวละคร ถ้าใครยังไม่เข้าใจหรือใครที่ยังงงๆอยู่สามารถดูคลิปและทำตามคลิปของเราได้เลยนะคะ เมื่อเราทำเสร็จครบทุกตัวละครแล้วนะคะ เราก็สามารถนำไปตกแต่งประยุกต์ใช้ตามที่เราต้องการได้เลย และในที่นี้นะคะ เราก็นำมาปรับตกแต่งสีพื้นหลังนะคะ ให้มีสีสันที่ดึงดูดความสนใจมากยิ่งขึ้น จากนั้นให้เราไปกดระหว่างสไลด์กดเพิ่มช่วงการเปลี่ยนภาพ กดจับคู่และย้ายกำหนดระยะเวลาที่เราต้องการได้เลย และกดใช้ระหว่างหน้าทั้งหมด เราก็จะได้สไลด์นำเสนอที่มีความแปลกใหม่ และทำให้งานนำเสนอของเราน่าสนใจมากยิ่งขึ้นสำหรับใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมนำคลิปนี้ไปปรับใช้กับงานของคุณ ให้งานของคุณออกมาดูดีที่สุดสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ